สวัสดีครับ ผมชื่อนายทีปกร สุภัทราธรรมนะครับ ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ชื่อบริษัทที่ผมไปฝึกงานนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยสายออกบัตรธนาคารนะครับ ลักษณะธุรกิจคือพิมพ์ธนบัตรให้พวกเราใช้กันในประเทศนะครับ การพิมพ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยกระบวนการพิมพ์ผลิตธนบัตรนะครับ ก็จะมีงานพิมพ์สีพื้น งานพิมพ์เส้นนูน แล้วก็งานตรวจคุณภาพแผ่นพิมพ์ งานพิมพ์เลขหมายและลายเซ็นนะครับ งานตัดบรรจุห่อนะครับ หน้าที่และแผนกที่ผมไปฝึกนะครับ หน้าที่ของผมคือการออกแบบ nip guard นะครับ ก็คือการ์ดที่ป้องกันระหว่างลูกกลิ้ง 2 ลูกที่กลิ้งเข้าหากันนะครับ แผนกที่ผมไปฝึกก็คือแผนกผลิตเครื่องจักรแผนกเครื่องจักรผลิตธนบัตร 12 นะครับ ส่วนวิศวกรรมเทคนิคนะครับ สื่อและภาพต่างๆที่ผมเสนอไปนี้ได้รับการอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ nip guard นะครับ มี cam มีก้านติดบาร์แล้วก็มีแผ่นติด side frame มีบาร์กั้นนะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของ nip guard นะครับ ก็คือเมื่อมีสิ่งของมาทำให้ตัวบาร์ราวกั้นของลูกกลิ้งเกิดการเคลื่อนไหวนะครับ จะไปสัมผัสกับ limit switch ซึ่ง limit switch จะทำหน้าที่ เหมือน emergency stop นะครับ คือการหยุดเครื่องนะครับ โอเคครับ ความรู้ที่ได้รับนะครับกับที่สอดคล้องกับวิชาเรียนก็คือวิชา Machine Design นะครับที่ได้ นำความรู้มาออกแบบก็คือได้คิดถึงวัสดุที่นำมาออกแบบนะครับ ว่ามีความแข็งแรงคงทนพอมากพอหรือเปล่าที่จะใช้งานได้จริงนะครับ ฝากถึงรุ่นน้องที่จะไปฝึกนะครับ ก็ ที่นี่ให้ความอบอุ่นมากนะครับ เป็นกันเองมากๆเลย ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ